ข้อสอง เศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย ให้เขียนในรูปจำนวนคละ เขียนในรูปทศนิยม เขียนตัวหนังสือ เศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปจำนวนคละ ตัวส่วนเหมือนเดิม ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณอะไรไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบเอ็ด เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่คะ จึงจะครบ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหลืออีก ยี่สิบสี่ ห้าพัน เศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า ห้าสิบเอ็ด เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย ให้เขียนเศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย ให้อยู่ในรูปของทศนิยม เราดูตัวเศษค่ะ ตัวเศษเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูตัวส่วน ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย มีศูนย์กี่ตัวคะ หนึ่ง สอง มีศูนย์สองตัว เราจะนับสองตำแหน่ง ใส่จุด นับจากทางขวาค่ะ นับ หนึ่ง สอง ใส่จุด นับ หนึ่ง สอง ใส่จุด เศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปทศนิยมได้ว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสองสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็เท่าไหร่คะ อ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อน ก็คือ ห้าสิบเอ็ด ต่อไปอะไรคะ จุด ต่อไป สอง ต่อไป สี่ ห้าสิบเอ็ดจุดสองสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือ ห้าสิบเอ็ดจุดสองสี่ ข้อสอง เศษ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า ห้าสิบเอ็ด เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปทศนิยมได้ว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสองสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสองสี่ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ